ครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านนะผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง PlaiPromsap นะผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาเก็บตกอ่า ให้ทุกท่านได้ชมเนาะถึงแม้น้องช้างจะกลับไปหมดแล้วนะครับผม แต่ก็อยากให้ ชมช่วงพิธีการนะครับผม
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ วันว่าสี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 วันนี้เป็นวันดีวันพระปิยศาสตร์ วัน
นี่ก็จะเป็นพิธีสู่ขวัญนะครับผม
มีความหมายเรียว่า บ่ทุกข์ยากอันใดจังสมใจมวลหมู่จังได้สู่เอาขวนจังได้ส่วนถวยเทพ ตนอยู่เมืองแมนพระญาแถนผู้ปั้นรอ คือผู้เพันกอหูปสร้างไพศาล ผู้สังขารเลือสั่งลงมาเกิดสร้างตัวประเสริฐมาเกิดอยู่เมืองคน อยู่ไปดนกำหลวงสิบผู้แล้วบอกหมู่สร้างหอสร้างโลงแล้วสร้างโลงประกำทุกเจ้า เพิ่นกาเว้ายามเฮามีการ ยามมีงานอันใดต้องบอก ผู้อยู่นอกเป็นญาติของเฮาไปบอกเขามาเตือนมากล่าวให้เตือนเป้าบอกขอผู้ประคำ ว่าผู้ข้าได้ทำ
ครับผมในช่วงพิธีการเนาะเราก็มาดูความน่ารักของน้องช้างนะครับผมน้องมงคลนะครับผมคุณแม่ทองกวาวนะครับ นะครับผม น้องพร้อมทรัพย์นะครับผมไปทางไหนไปเนี่ย
ไปทางพุ่นก่อน
ขี่รถออกไปได้ป่ะเลย
ได้อยู่ปะ
ไม่มันรถมันอ้อมไปได้ไหมนะรถ
มันก็มีทาง
อ้อมเนี่ยทางใหญ่ป่ะ นี่ครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่ยาวมากเนาะก็อยากมาถ่ายแบบเก็บตกนะครับผม เก็บตกในช่วงพิธีการนะผมให้ อ่าทุกๆท่านได้ชมนะครับเผื่อ บางบางท่านอาจจะสงสัยเนาะว่าเขาพิธีกรรมนี้เหมือนกับขึ้นบ้านคนไหมนะครับผมก็คล้ายๆกันนะครับผม ตอนนี้น้องช้างของเราก็ไปร่วมนะครับผมงานที่บ้านของน้ำเพชรแตงโมอีกนะครับผม ในบัวลอยก็ <laughs> เดินตามหลังนะครับผมคุมหลังนะครับ ดอกแก้วก็จะไปร่วมนะครับผมไปร่วมเหมือนกันนะครับ แต่แต่ดอกแก้วต้องอยู่ร่วมพิธีการก่อนนะครับผม ดูดูครับดินยุบมากนะครับผม ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้เนาะก็ต้องขออนุญาตตัดจบไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะเดินทางไปที่บ้านของน้ำเพชรแตงโมนะครับผม นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะผมที่เข้ามาชมนะครับผมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับผมอนุญาตลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ